ในบ่อน้ำเล็กๆกลางป่ามีกบตัวหนึ่งชื่ออึ่งน้อย เขาเป็นกบน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่นานเขาถูกเพื่อนๆกบที่อายุเท่ากันมองว่าแปลกประหลาดเพราะความแตกต่าง แม้อึ่งน้อยจะถูกกบตัวอื่นดูถูกเพราะเขาไม่สามารถกระโดดได้สูงเท่ากับกบตัวอื่น แต่ก็ยังมีเต่าเพื่อนรักของเขาคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ
เป็นสายเสียง
วันหนึ่งเกิดฝนตกกบตัวอื่นไม่สามารถกระโดดไปถึงหินได้แต่อึ่งน้อยทำได้ เพราะได้กำลังใจของเพื่อนและความพยายามในการฝึกฝน หลังจากวันนั้นกบทุกตัวยกย่องอึ่งน้อยเป็นฮีโร่
ในป่า
เพราะวันนั้นเขากลับลงไปช่วยกบทุกตัวให้ปลอดภัย
เหมือนเสียงกบ
สองปีต่อมาอึ่งน้อยมีครอบครัวที่แสนอบอุ่น แต่สุดท้ายเขากลับนึกขึ้นได้ว่ายังมีความสุขที่ขาดหายไป
ฉันลอยตีในตี
เขาพาครอบครัวเดินทางไปยังที่แห่งหนึ่ง นั่นก็คือบ้านของเต่าเพื่อนรักของเขา
ความสงบกี่เสียงที่สยัง
อึ่งน้อยตัดสินใจใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่กับครอบครัว
คอย
และเพื่อนรักของเขาผู้ที่ยอมรับได้ในความแตกต่างของเขาตั้งแต่แรก